แม้แต่คนในศาสนาเดียวกันคนที่มีอคติเป็นเครื่องกั้นยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่มีอคติต่อครูบา เพียงแค่เห็นรูปร่างลักษณะว่าเป็นพระหนุ่มอยู่พรรษายังน้อยอยู่ เพียงแค่ได้ยินเสียงคำพูดคำจาว่าพระอะไรพูดน้ำเสียงอย่างนี้ ไม่น่าฟังนี่เรียกว่าเป็นอคติเป็นเครื่องกั้น พอมีอคติเป็นเครื่องกั้นปุ๊บพวกนี้ไม่มีการศึกษาหรอก เพราะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น นะพอได้เห็นปุ๊บจะรู้สึกเคืองใจ พอรู้สึกเคืองใจปุ๊บจะไม่อยากฟัง พอไม่ได้ฟังก็ไม่มีทางรู้เรื่อง นะนั่นเขาเรียกว่าอคติ หากเกิดมีความบางคนนี่ปุ๊บชอบสไตล์นี้ คนที่มีนิสัยวาสนา ชอบซาดิสหน่อยมีความชอบ เฮ้ย นะอาจจะเกิดความชอบหนึ่งเพราะว่าคนที่ชอบหลวงตาหลวงตายกครูบาขึ้นมา หลวงตายกว่าเฮ้ยนี่มีพระรูปหนึ่งนี่พระหนุ่ม นะ เพิ่งบวชไม่กี่พรรษานี่น่าสนใจหรือพูดถึงเราเนี่ยว่าครูบาฉ่ายอย่างนั้นครูบาฉ่ายอย่างนี้คนที่ศรัทธาหลวงตาก็ย่อมศรัทธาเราด้วย จึงศึกษาเรา นี่หนึ่ง สอง คนที่ยังไม่รู้จักหลวงตาเลยมามาเจอเราก่อนปั๊บ แล้วเกิดความ ประโยคเพียงไม่กี่ประโยคที่ได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกโดนใจจึงอยากศึกษาต่อก็มี มันเกิดจากความพอใจถึงจะใคร่ครวญเข้ามาศึกษาหากมีความไม่พอใจเกิดขึ้นปุ๊บมันจะไม่สนใจ นี่แหละคืออคติ เป็นม่านกั้น บางคนก็จะเปิดใจรับฟังได้ พอรับฟังแล้วนี่โอ้โห รีบวิ่งมาหาเราก็มี นะก็เยอะแยะมากมาย แต่คนที่ มีอคติเป็นเครื่องกั้นก็มี ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ศึกษา นะก็เยอะแยะมากมายเหมือนกัน นะ ก็เป็นธรรมดาเห็นไหมว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์ล่ะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดก็คือหนึ่งล่ะ จะฟังสิ่งไหนน่ะอย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งตัดสินเลย แม้แต่ใครพูดมันก็เป็นธรรมทั้งนั้นแหละ ใครพูดก็เป็นธรรมหมู่คณะพูดก็เป็นธรรมเณรน้อยพูดก็เป็นธรรมเด็กตัวเล็กๆพูดก็เป็นธรรม หากคนนั้นเป็นผู้ฉลาดในการขนขวายเอาประโยชน์ ใจที่ขนขวายเอาแต่ประโยชน์จะได้แต่ประโยชน์ใจที่ขนขวายเอาแต่โทษจะได้แต่โทษ นะเราโฟกัสสิ่งไหนต่างหาก มันสำคัญตรงนั้น